สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็ ออกมาดำน้ำยิงปลาที่ สมสนุกนะครับ ก็อ่างเดิมนะครับ อ่างนี้ก็ปลานิลใหญ่เยอะ วันนี้ก็มีประเด็นใน โซเชียล <laughs> ที่เราลงกระสอบใต้น้ำไปก็จะเอา กรรไกรลงมาตัดให้ดูนะครับ แล้วก็จะดำปลาด้วย แต่ก็ดูคร่าวๆแล้วครับ เป็นละเอียดละเอียดคล้ายๆกับทรายน่าจะไม่ใช่แบบ อะไรหรอก น่าจะไม่ใช่ซากอะไรหรอก นี่ก็ออกมา บ่ายโมง ไปครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดเตรียมอุปกรณ์กันเลย แล้วก็จะลงไปดำปลาแล้วก็จะเข้ามาตัดไอ้กระสอบนั้น นี่นะครับ วันนี้เราก็เอา กรรไกรมาด้วย เดี๋ยวเราจะเอาลงไปตัดดูนะครับ วันนี้ก็มาคนเดียวก็ ใจแป้วๆอยู่ <laughs> ทีมงานก็ไม่มาแล้วแต่เราก็ได้สำรวจไปรอบนึงแล้วนะครับ ว่ามันเป็น น่าจะเป็นทรายกระสอบใหญ่ก็เอาขึ้นมาเปิดด้านบนไม่ได้ ก็เลยวันนี้ก็นี่กรรไกรไปครับ ตามไปชมใต้น้ำ
ตอนแรกเราว่าจะเข้าไปดูตอนขึ้นนะครับ แต่คาใจครับก็เลย ดำมาดูก่อนแล้วค่อยไปดำปลานะครับ กระสอบก็เริ่มมีดินปกคลุมแล้วนะครับ เราก็ใช้กรรไกรนะครับ ตัด ไปที่กระสอบนะครับ พอตัดเสร็จนะครับ เราก็ใช้มือนะครับ คว้านเข้าไปดูด้านในนะครับ ปรากฏว่านี่ครับ เจอแต่ดินนะครับ แล้วก็ ไปเจอชิ้นหนึ่งนะครับ เป็นรากธูปนะครับ น่าจะเป็นดินที่อยู่ข้างฝั่งนี้เองนะครับ พอมั่นใจว่าไม่มีอะไรแล้วเราก็ไปดำปลาต่อนะครับ ดำออกมาด้านนอกนะครับ น้ำก็รู้สึกว่าจะเป็นสองชั้นนะครับ ผิวน้ำก็จะออกขุ่นๆหน่อยนะครับ แต่ว่าดำลงมาพื้นก็ใสนะครับ มองเห็นระยะประมาณสองเมตรนะครับ จังหวะนี้ครับมาเจอปลาชะโดใหญ่นะครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณ เกือบสามกิโลนะครับ นี่ก็เป็นชะโดแต้มแรกของเรานะครับ จังหวะนี้ก็ดำมาเจอปลานิลใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปลานิลใหญ่นะครับ แต้มที่สองนะครับ ตัวนี้ก็ใหญ่มากนะครับ ไซส์ก็อยู่ประมาณ สองถึงสาม กิโลเลยนะครับ ดำมาจุดนี้ครับ น้ำลึกประมาณเมตรห้าสิบนะครับ มาเจอปลานิลอีกตัวหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณสองกิโลนะครับ จังหวะที่เล็งดีๆแล้วดูครับ ยิงลอดใต้ท้องนะครับ ปลาก็ไม่ยอมหันข้างให้นะครับ ตัวนี้ ดำมาจังหวะนี้ครับ ต้องเปิดกล้องใหม่นะครับ เจอปลานิลครับ มองทะลุมาจากอีกฝั่งหนึ่งนะครับ แล้วก็มองเห็นปลาอยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ ตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณ สองสาม กิโลเลยนะครับ ดำมาจังหวะนี้ครับ ปลากำลังจะลอยผ่านหน้าไปนะครับ แต่ว่าปลาก็เข้ามาทางฉมวกนะครับ ก็กดเข้าไปเน้นๆนะครับ ดำมาจังหวะนี้ครับ สังเกตที่ขวามือนะครับ มีปลาชะโดใหญ่นะครับ ค่อยๆลอยอ้อมไปแล้วนะครับ กว่าจะหันฉมวกมานี่ปลาก็เข้าไปในปลาสลายแล้วนะครับ นี่นะครับ จังหวะที่มาแล้วปลาค่อยๆลอยอ้อมไปนะครับ ฉมวกมายิงไปก็ไม่โดนนะครับ ดำมาจุดนี้ครับมาเจอหลุมปลานะครับ น่าจะเป็นหลุมปลานิลที่ใช้นอนนะครับ เพราะว่ามีขี้ปลาเต็มเลยนะครับ อยู่แถวนี้ก็มีหลายหลุมด้วยนะครับ น่าจะประมาณ ยี่สิบสามสิบ หลุมได้เลยนะครับ เราก็พยายามจะวนหานะครับ ไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ไหนนะครับ ดำมาจังหวะนี้นะครับ สังเกตเห็นอะไรขาวๆอยู่ไกลๆนะครับ ค่อยๆไหลเข้าไปนะครับ โอ้ปลานิลใหญ่ครับ น่าจะเป็นเจ้าของหลุมเลยนะครับ นอนอยู่ในหลุมเลยนะครับตัวนี้ ดำผ่านมาก็เจอเป็น ยี่สิบสามสิบ หลุมเลยนะครับ ไม่รู้ว่าตัวมันอยู่ไหนนะครับ มาเจอแค่ตัวเดียวนะครับ ดำมาจังหวะนี้ครับ สังเกตขวามือนะครับ เห็นขาวๆนั่นนะครับ ปลานิลนะครับกำลังจะเล่นดินอยู่นะครับ แต่จังหวะที่หันไปนี่ปลาตกใจก่อนนะครับ ยิงตามไปก็ยิงไม่โดนนะครับ
โอ้ผลงานวันนี้ครับ โอ้ยังใหญ่เลย วันนี้ได้มา ปลาชะโดมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลานิลใหญ่ สามแต้ม ตัวใหญ่มากครับ นี่ ตัวนี้ก็เกือบเกือบสามโลนะครับ ตัวนี้ก็สามโลอัพ แล้วก็ตัวนี้ก็ไซส์ประมาณสามหกสามเจ็ด ใหญ่มากครับวันนี้ นี่นะ โอ้ผลงานวันนี้นะครับ ปลานิลใหญ่ตัวนี้น่าจะประมาณ สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับ นี่ก็ชะโดถ่าน ตัวดำเมี่ยมเลย ชะโดถ่านตัวนี้ก็ไซส์อยู่ประมาณสามกิโลนะครับ โอ้ดูครับเทียบกัน กับปลาชะโด ตัวใหญ่มากนะครับ ตัวนี้นี่ ไซส์ก็ไม่ทิ้งกันเยอะนะครับ โอ้ใหญ่มาก นึกว่าจะไม่ นึกว่าจะแห้วแล้วครับวันนี้ <laughs> ไม่เจอปลาแล้วก็มาเจอช่วง ช่วงเย็นๆช่วงเวลาเดิมเลยนะครับ ปลาก็เข้าช่วงนี้พระอาทิตย์กำลังจะตก พระอาทิตย์ก็อยู่ช่วงช่วงนี้ช่วงกลางๆเมฆเนี่ย ฝนก็กำลังจะมา บาจะวนแบตกล้องก็หมดพอดีครับก็เลยวนขึ้นเลย อันนี้ได้มา จากอ่างนั้น <laughs> นึกว่าปลาหมอคางดำ ตัวนิดเดียวเองนะครับ นี่วันนี้ก็โอเคอยู่ ไปครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ครับฝากนานากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ วันนี้ก็หมานครับ ซ้ำห้าวันติดแล้วครับ <laughs> หมานทุกวันครับอ่างนี้ หมายปลาใหญ่ตัวก็จะหายากๆหน่อยแต่ว่าเจอตัวคุ้มครับคุ้มแน่นอนตัวใหญ่แน่